ก็สวัสดีครับ FC เกษตรกรสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังสำหรับไอ้เกษตรกรในปัจจุบันนี้นะเนาะ ก็พอดีว่าผมไปเห็นข่าวไอ้งัวควายมันเข้าไปกินไอ้อะไรนะ เข้าไปกินพืชผลทางการเกษตรของป้าคนหนึ่งนั่นแหละ ที่เป็นข่าวอะเนาะ แล้วทีนี้ป้าเขาก็จับควายไว้เป็นตัวประกัน แล้วทีนี้พี่น้องมีความคิดเห็นว่าแนวใด พี่น้องมีความคิดเห็นว่ายังไงสำหรับข่าวนี้ สำหรับผมนี่พี่น้อง คือผมก็เห็นใจนะ เห็นใจป้า เห็นใจป้าที่แกอุตส่าห์ปลูกต้นกล้วยไว้เนาะ ข้างบ้านเนี่ย เพื่อที่จะเอาไว้กินเองจั่งซี้ซะ แล้วทีนี้นี่ควายมันมาทำลาย ควายมันมาทำลาย มันมาซน มันมากินกกกล้วยนะพี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้อง พี่น้องจะทำยังไง ถ้าเป็นผมนี่ผมก็สิจับไว้คือกันแหละพี่น้อง ผูกควายนั่นไว้คือกันนั่นแหละ เพื่อหยัง ก็เพื่อให้จำนนต่อหลักฐานพี่น้อง จำนนต่อหลักฐาน คือจั่งสมมุติว่างัวควายมันมากินพืชผลทางการเกษตรของเฮานี่ บางครั้งบางทีเนี่ยพี่น้อง เกษตรกรด้วยกันนี่แหละ ก็หัวหมอคือกันพี่น้อง หัวหมอ คือไม่มีหลักฐานเนี่ย บ่มีหลักฐานกะเถียงน่ะ เถียงหัวชนฝาน่ะ มันเขาเรียกว่าไง มันเป็นความเห็นแก่ตัวพี่น้อง เป็นความเห็นแก่ตัว บางทีนี่ บางทีเนี่ย เวลาเราพูดนะพี่น้อง คนเฮาในปัจจุบันนี่ เวลาเราพูดเนี่ย บ่เชื่อ เถียงอีก คืออย่างสมมุติว่า คืออย่างแถวบ้านผมก็คือเขาปลูกอ้อยกันเยอะเนาะ เขาปลูกอ้อยกันเยอะ ปลูกอ้อยใส่นานี่แหละ แล้วทีนี้มันมีงัว มีควาย มันเข้าไปกินยอดอ้อยเนี่ย ในนา เวลาเราไปบอก เขาด่าเฮาอีกเด้ เจ้าของงัวน่ะด่าเฮาอีก หาว่าเรานี่ไปใส่ร้ายเขา เผลอๆ เนี่ยเขาจะเอาเราเนี่ยขึ้นบ้านผู้ใหญ่เพื่อที่จะปรับไหมเฮาอีก ทั้งๆ ที่เฮานี่ไปเตือนเขานะ ไปเตือนเขาบอกเขาดีๆ ว่า ยาย หรือว่าตา วัวตาเนี่ย เข้าไปกินอ้อยเขาเด้อ ระวังเขาปรับเขาไหมเด้อ คือเราไปบอกด้วยความหวังดีแบบนี้นะ กลับหาว่าเรานี่ใส่ร้ายเขาอีก เนี่ย คนมันเป็นแบบนี้นะพี่น้อง คนมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยแบบ สำหรับงัวควายที่เข้ามากินพืชผลทางการเกษตรนี่ ก็คือมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอย่างไร คือมันต้องดูแลดีๆ พี่น้อง ต้องดูแลดีๆ เพื่อไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่น คือนิสัยของคนนี่ จะไม่ค่อยยอมรับความจริงพี่น้อง จะไม่ค่อยยอมรับความจริง เขาบอกดีๆ ก็หาว่าดูถูก <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยเนาะ มันคือคนแถวบ้านผมก็มีเยอะพี่น้อง มีเยอะ เขาเรียกว่าอะไร หัวหมอน่ะ หัวหมอ คือวัวควายของตัวเองไปกิน คือจั่งไปกินกล้วยเขา เข้าสวนพริกสวนอ้อยเขา เวลาไปบอกนี่ คือเราบอกดีๆ นะ เฮาหวังดีไง เราหวังดี เราก็ไม่อยากจะปรับไหมเอาเงินอิหยังดอก กลับด่าเฮามาอีก มันก็เลยเฮ็ดให้ ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้ร้ายไปเลยนะ ทั้งๆ ที่เราเนี่ยหวังดี หวังดีเนี่ย กลายเป็นว่าเราเนี่ยไปใส่ร้ายเขา ว่าง่ายๆ คือเหมือนที่ผมบอก คือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่แบบต้อง เขาเรียกว่ายังไงนะ คือต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ ต้องชื่นชม ต้องเยินยอ ต้องแบบว่า แจ๋วครับพี่ ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน ถูกต้องที่สุด <laughs> อิหยังประมาณนั้นนะพี่น้อง คือคนเฮามันก็เป็นแบบนี้นะ มันก็เลย โอ้ยเนาะ ผมก็เห็นข่าวแล้วก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจไอ้ป้าที่ลาวจับควายเป็นตัวประกัน ก็คือว่าเนาะ คือลาวก็ ผมว่าแกก็ไม่ได้อยากจะจับไว้หรอก แต่ทีเนี้ยเจ้าของควายก็ไม่มารับผิดชอบนะ เห็นบ่ เบิ่งในข่าวนะ แต่ความจริงแล้วนี่ เจ้าของควายนี่ก็ผมว่าผิด ผิด ผิดแน่นอน แต่ทีเนี้ยเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ป้าที่จับควายเขาก็มีส่วนผิด แต่ว่าอาจจะผิดน้อยหน่อย คือมันมีความจำเป็นนะพี่น้อง ถึงเป็นผมเนี่ย ผมก็จะจับไว้คือกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่น้อง ไอ้คนเฮาเนี่ย ถ้าไม่มีหลักฐาน อย่างสมมุติว่าเราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เฉยๆ เนี่ย คือบางทีเนี่ยบางคนแฮ่งหัวหมอ ประมาณว่า ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่าย มีปัญหาอะไรไหม อะไรประมาณนี้นะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้เนี่ย มันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า กฎหมายบางทีเนี่ยใช้กับคนประเภทนี้ไม่ได้ ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่าย มีอะไรไหม ถึงข้าวของคุณจะเสียหาย คุณไปฟ้องศาลเอา ไปจ้างทนายความมาสู้กัน อิหยังแบบนี้น่ะ มันเลยทำให้เรานี่แบบมีความเครียดพี่เนี่ย มีความโกรธบัดนี้ ทั้งๆ ที่แบบเราไม่ได้ผิดเลยนะ เราปลูกไอ้ผัก ปลูกพืชทางการเกษตรไว้ในที่ของเรา ไว้ในที่ของเราเลย แต่วัวควายเนี่ยของคนอื่นเนี่ยมันเข้ามาในที่บริเวณของเรา แล้วมากัดกินพืชผลทางการเกษตร แล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใด ถ่ายรูปไว้ หรือว่าจะผูกควายนี้ไว้ แล้วให้เขามาไถ่เอา ผมว่าสำหรับคนในปัจจุบันนี้นะ จับวัวเขาผูกไว้ หรือว่าจับควายเขาผูกไว้เพื่อเป็นหลักฐาน มันต้องแบบนี้แหละพี่น้อง มันต้องแบบนี้แหละ เพราะว่าบางทีนี่ ถ้าเราถ่ายแต่กล้องไว้เป็นหลักฐานนี่ คนก็หัวหมอพี่น้อง หัวหมอ คือว่าง่ายๆ คือมันต้องเจอคนจริงนะพี่น้อง บางคนนี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ก็หลักฐานก็ได้แค่หลักฐานนะพี่น้อง มัน เขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีข้อต่อรองนะ เผลอๆ นี่ มากวนเราอีก มากวนเราอีก ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่าย มีอะไรปะ อยากได้ให้ไปฟ้องเอา อิหยังแบบนั้นน่ะ คือจั่งไอ้ <coughs> ที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังน่ะ แต่ก่อนผมเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไว้ในไอ้ป่ายาง ไว้ในนา แล้วทีนี้หมามันมากินไก่ มันมากินไก่ มันกัดถิ่ม กัดถิ่ม กัดถิ่มเลย แล้วทีนี้เราไปบอกเจ้าของเขาว่า หมาคุณมากัดกินไก่ผมนะ เนี่ยมันตายหมดเลย พอไปบอกแบบนี้ปุ๊บ เขาก็เฉยๆ ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่าย แบบกวนๆ แบบนี้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้คนที่เขาแบบไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ทุกคนอื่นนะ เขาเลี้ยงไก่หรือว่าทำเกษตรในพื้นที่ของตัวเองอะ แต่คนอื่นมาเบียดเบียนนะ มันเลยเฮ็ดให้ ทำให้คนที่เฮ็ดเกษตรนะมันเกิดความท้อแท้พี่น้อง แล้วกฎหมายเนี่ย กฎหมายมันก็ไม่เอื้ออีกนะ มันไม่เอื้อให้ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่เอื้อให้คนที่ถูกน่ะ คือจั่งกฎหมายไอ้อะไรนะ ขโมยขึ้นบ้านแบบเนี้ย ขโมยขึ้นบ้านเนี่ย เจ้าของบ้านน่ะไม่มีสิทธิ์ฆ่าขโมยนะ ไม่มีสิทธิ์ฆ่าขโมย คือต้องให้ขโมยมาแบบ ต้องให้ขโมยหรือว่าโจรเนี่ยมาทำร้ายเราก่อนน่ะ เราถึงจะมีสิทธิ์ป้องกันตัวน่ะ คือทั้งๆ ที่มันเป็นบ้านของเราพี่น้อง มันเป็นบ้านของเฮาเนี่ย คือโจรขึ้นบ้านเราเนี่ย เรายิงเขาเนี่ย ยิงโจรตายเนี่ย กลายเป็นว่าเราเนี่ยมีความผิดข้อหาฆ่าคนตายน่ะ ทั้งๆ ที่เราแบบป้องกันทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยพี่น้อง ป้องกัน เขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติของตัวเอง เราอยู่ในบ้านของเราแท้ๆ น่ะ เราไม่ได้ไปยิงไอ้คนอื่นนอกบ้านเรา เราอยู่ในบ้านของเรา บ้านเราก็เปรียบเสมือนที่ปลอดภัยนะ แต่โจรมันเข้ามาปั๊บนี่ เฮายิงโจรตายในบ้านเฮานี่ เรามีความผิดเด้พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ มันกฎหมายมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้อง กฎหมายมันเป็นแบบนี้เนี่ย ดูอะ คือมัน มันไม่ได้ช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เอาจั่งซี้ซะ นอกจากว่าโจรเนี่ยมันจะฆ่าเรา มันจะฆ่าเราแล้วเราป้องกันตัว พอป้องกันตัวปุ๊บนี่ สมมุติว่าเรายิงโจรตาย แล้วเราบอกว่าเราป้องกันตัวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะจบ มันต้องไปสู้คดี ต้องไปสืบสวนอะไรแบบ โอ้โห เสียเวลานะพี่น้อง ทั้งๆ ที่มันเป็นบ้านของเรา แต่โจรมันเข้ามาในบ้านของเราน่ะ เรามีสิทธิ์ป้องกันตัวใช่ไหม แต่เราไม่มีสิทธิ์จะไปฆ่าโจรนะ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย อเนจอนาถกับกฎหมาย คือกันกับป้าไอ้ที่เขาปลูกกล้วยไว้ข้างบ้านนี่แหละ แล้ววัวควายมันมากินอย่างนี้แหละ เจ้าของก็ไม่ได้มาชดใช้อะไร แบบยังไงล่ะ แถมจะมาอยากจะแจ้งไอ้ป้าที่ผูกควายไว้ว่าลักทรัพย์อีก มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย กฎหมายประเทศไทยเนาะ ผมดูข่าวแล้วผมก็หดหู่ตาม ผมก็เครียดตาม ถึงเป็นผม ผมก็จะผูกควายไว้เหมือนที่ป้าทำ ผมก็สิเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่ามันบางครั้งบางทีนี่ เราทำตามกฎหมายเป๊ะจนเกินไปนี่ มันก็ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือซื่อตำตอ คือตรงเกินไปก็บ่ดี ตรงเกินไปก็ไม่ดี บางครั้ง อันนี้พูดถึงว่าบางครั้ง แต่คือความซื่อตรงมันก็ดีนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าตรงจนเกินไป เขาเอิ้นว่าอะไร ตรงตำตอตายน่ะ มันก็พิจารณาเอาพี่น้อง เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นก็สอนว่าให้เดินสายกลาง ถูกแล้วผมว่า คือพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนมาถูกแล้ว สำหรับผมนะ เพราะว่าผมก็นับถือพุทธนะเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี เข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตาม ไม่ตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไป เดินสายกลาง ไผ่ลู่ลม อิหยังแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ การใช้ชีวิตในสังคมไทย ผมบอกเลย ตรงเกินไปก็บ่ดี ตรงเกินไปก็ไม่ดี ก็ต้องมีพลิกแพลงอันนั้นบ้าง แม่นบ่ โกหกบ้าง พูดจริงบ้าง ก็สลับกันไป สังคมไทยมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ว่าง่ายๆ คือคนดีมันอยู่ยากพี่น้อง คนดีอยู่ยากสังคมไทยเนี่ย คนที่มีเงินน่ะอยู่ง่ายพี่น้อง คนที่มีเงินรวยล้นฟ้าน่ะสามารถทำผิดเป็นถูก ทำถูกเป็นผิดได้ แม่นบ่พี่น้อง หรือไผสิเถียงผม โอเค ส่ำนี้ละ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง